ช่วงเปิดพลังทางปัญญา
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSee กันต่อเลยดีกว่านะครับ iSee ประเด็นของผมวันนี้นะครับเป็นเรื่องราว iSearch สืบเนื่องมาจากช่วงที่แล้วครับพี่บีพี่อุ้มครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมยังคาใจไม่หายกับไอ้เจ้าโปรตีนที่มีความยาวของคำเนี่ยเป็นแสนกว่าตัวอักษรเรียงต่อกันครับ
วันนี้โตนดูหล่อขึ้นนะในความรู้สึกของเรา เพราะว่าหลากหลายเรื่องราวที่เราไป search มาทุกที่โตนจะงงแต่ครั้งนี้โตนปิด
โตนมีการต่อยอด คือเรียกว่ามีพัฒนาการของสมอง
โอ้โหคนเรามันก็ต้องพัฒนาขึ้นบ้างสิครับ
สิ่งที่โตนจะไปสืบให้เพื่อนๆรู้ต่อยอดเรื่องอะไร
สิ่งที่ผมจะไปสืบนั่นก็คือว่าเรื่องที่คุณนำมาเสนอเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไอ้เจ้าโปรตีนไตตินเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าที่เป็นแสนตัวอักษรเนี่ย
แล้วไอ้ที่แสนตัวอักษรนี่คือเป็นส่วนประกอบของอะไรยังไง
ใช่ครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครสงสัยแล้วก็ไปไขข้อสงสัยกันเลยดีกว่าครับ
Метионил, треонил, треонил, глутаминил, аргинил, тирозил, глутамил, серил, лейцил, фенилаланил, аланил, глутаминил, лейцил, лизил, глутамил, аргинил, лизил, глутамил, глицил, аланил, фенилаланил, валил, пролил, фенилаланил, валил, треонил, лейцил, глицил, аспартил, пролил, глицил, излейцил, аланил, излейцил, аспартил, аланил, глицил, аланил, аланил, глицил, излейцил, излейцил, глутамил, глутаминил, гистидил, аспаргинил, излейцил, глутамил, пролил, глутамил, лизил, метионил, лизил, аланил, аланил, лейцил, лизил, валил, фенилаланил, валил, глутаминил, пролил, метионил, лизил, аланил, аланил, треонил, аргинил, ацетил, серил, тирозил, серил, излейцил, треонил, серил.
เป็นชื่อที่จริงครับ เพราะว่าไตตินเนี่ยเป็นโปรตีนตัวหนึ่งนะครับที่มี amino acid ต่อกันมีความยาวของ amino acid เนี่ยประมาณ 30,000 ตัวทีเดียว เพราะฉะนั้นเป็นชื่อที่จริงครับ ยาวจริงครับ ก็ปกติแล้วนะครับ การอ่านชื่อโพลีเพปไทด์เนี่ยเราจะเริ่มจาก amino acid ตัวที่ 1 แล้วก็ต่อกับใครบ้างก็ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่ 30,000 ตัวต่อกัน ก็ 30,000 ชื่อเลยครับ 30,000 amino acid ต่อกัน ในกรณีนี้เนี่ยเป็นโพลีเพปไทด์ก็อ่านอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วก็คืออ่านชื่อ amino acid เรียงตามลำดับไปเรื่อยๆ ทุกตัวลงท้ายด้วยเสียง ill แล้วตัวสุดท้ายออกเป็น amino acid ปกติ นี่คือหลักของโพลีเพปไทด์ครับ ถ้าเกิดเป็นสารประกอบกลุ่มอื่น ก็จะมีวิธีการเรียกที่แตกต่างไปอีกครับ ไททินเนี่ยนะครับก็เป็นโปรตีนที่อยู่ใน muscle tissue หรือเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อครับช่วยในการยืดหดของกล้ามเนื้อนะครับซึ่งมีอยู่ในสิ่งมีชีวิตมีอยู่ในสัตว์ทั่วไปเนี่ยครับมนุษย์ก็มีครับ เนื่องจากผมมีความเชื่อว่ามันเป็นชื่อสารเคมีนะครับเป็นชื่อทางเคมี แล้วก็ไม่น่าจะถูกนับว่าเป็นคำนะไม่น่าจะเป็นคำที่ยาวที่สุดนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นชื่อสารเคมี ซึ่งเป็นการระบุตำแหน่งแล้วก็ลำดับขององค์ประกอบของสารเคมีตัวนี้เท่านั้นเอง ซึ่งโปรตีนก็คือสารเคมีตัวหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ไอซี
I see
แต่ไอซีแบบงงๆครับครั้งนี้เนี่ย
ไม่คือจริงๆแล้วตอนแรกตั้งใจว่าจะไปเรียนต่อหมอไง <laughs> พอแค่เห็นได้ยินชื่อโปรตีนหนึ่งตัวแล้วมันยากขนาดนี้และยาวขนาดนี้เลยคิดว่าต่อไปอยู่อย่างนี้ดีกว่า
นี่ ผมนะจะบอกนะความฝันตอนเด็กๆนะผมอยากเป็นหมอครับแต่พอโตขึ้นมาเรียนอยู่ม .3 ม.4
ว่าฝัน
พอเจอตารางธาตุเท่านั้นนะครับเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่หมอหรือนักวิทยาศาสตร์ก็ได้
อะไรก็ได้
ใช่ครับ
ไม่ แต่ดูเวลาเขาตอบแล้วเขารู้สึกว่ามันง่ายมันอธิบายเป็นขั้นตอนไงแต่สำหรับเราอาจจะขมวดคิ้วคืออะไรนานนิดนึง
ครั้งนี้เราไอซีแบบงงยังไงไม่รู้
แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นอาหารสมองที่เรานำมาเสิร์ฟเพื่อนๆโอเคไม่ว่าเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
โอเค
เป็นเกร็ดความรู้ดีๆที่อุ้มนำมาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆ
ครับ
กับ iTeen Inspire ค่ะ
iTeen Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ทุกวัน
สาวๆ คนไหนที่มีนัดเดทแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะแต่งหน้าแบบไหนไปอวดหนุ่มคนนั้นดี ก็ลองเปิดหาแรงบันดาลใจในการแต่งหน้าจากนิตยสารสวีตี้ที่มีการสอนแต่งหน้าแบบสาวหวานสดใส ที่เป็นเทรนด์การแต่งหน้าที่กำลังมาอยู่ตอนนี้ เมื่อแต่งออกมาแล้วก็จะดูเป็นสาวหวาน แต่ก็แอบมีสีสันเล็กๆน้อยๆให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้น ไม่แน่นะครับว่าการแต่งหน้าแบบนี้อาจทำให้การเดทครั้งนี้ดูพิเศษขึ้นมากว่าทุกครั้งก็ได้นะครับ
ก่อนจากกันไปวันนี้เช่นเคยนะคะเราจะมีคำพูด
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาเสนอคำที่เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน
ใช่ ใช่เพราะตอนนี้ 9 โมงกว่ากินอาหาร
ดีเหมือนกัน
เริ่มหิวเริ่มหิว
เช้ากันอยู่
ใช่ครับเอางี้ดีกว่าเวลาที่เราไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านนะครับเราก็มักจะทานอาหารของเขางั้นเราจะเสนอคำศัพท์ว่าอร่อยดีกว่านะครับทุกคนครับ
ค่ะ
อร่อยกับไม่อร่อย
งอน
อะไรของพี่คือ
งงว่า
งอนทำไม
งอน
อ๋องององอ
ขนตางอนเหรอ
งอนแต่อันเนี้ยคงงอน
อะไร
งงละ
ภาษาอะไรเนี่ยภาษาอะไร
เป็นภาษาเวียดนามแปลว่าอร่อยค่ะ
อ๋อ ถ้าเกิดไปเวียดนามกินอะไรอร่อยพูดว่า
งอน
ครับ
อุ๊ยอันนี้ไม่อร่อยเลย
คงงอน
โอเค
เป็นไง
พี่โตล่ะพี่โตภาษาอะไร
ของผมกัมพูชาครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับเวลาเราไปกินอะไรสักอย่างหนึ่งที่กัมพูชาแล้วมันอร่อยมากเราจะบอกว่าซึ่งมันตั้ง
อะไรนะ
อร่อย
1 2 3
ซึ่งมันตั้ง
อ๋อ
นี่คืออร่อยนี่คืออร่อยแต่เวลาเราไปทานเสร็จปุ๊บ
เออ
เออ
มึนสงันเต
มึน
มึนสงันเตคือไม่อร่อยนั่นเองครับ
มึนสังเต้
อ๋อมึนชงันเต
มึนสงันเต
เอาเหรอ
ไม่อร่อยครับ
อ๋อโอเค
คงงอนง่ายกว่า
งอนคงงอน
ของพี่อุ้มต้องเป็นคำศัพท์ที่ยากมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับของอุ้มนะคะเป็นภาษาที่มาจากประเทศลาวนะคะกรณีที่ถ้าอร่อยจะพูดว่าแซ่บ
เออ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่อร่อยบ่แซ่บ นะคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่
ลาวแซบบอแซบ
บอแซบ
ใช่แต่ต้องซีเรียสของอุ้มคืออย่างที่โตนบอกมาซีเรียสเพราะ
เวียดนามงอน
ครับ
ว่าเวลาที่เราพูดเนี่ยมันจะต้องเอาให้ถึงเอาวจนะภาษาเราต้อง
เอาถูกถูก
ครับ
มา
เอาถูก
คือจะแซ่บ
ไม่ใช่
เบาภาษาเบาไม่มีน้ำหนักแซ่บ
พี่อุ้มมาหนักแล้วพี่
งอน
ฉันงั้นแมันตั้ง
ไม่อร่อยปั๊บคงงอน
มุ่นฉันงั้นเตะ
บดแซ่บ
โอเคและนี่ก็คือภาษาอาเซียนประจำวันนี้นะคะที่เกี่ยวกับคำว่าอร่อยและก็ไม่อร่อย
ใช่ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราทั้ง3คนได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 8:50 ทางทบ5กับรายการ
ไอที
วันนี้พวกเราขอตัวก่อนดีกว่านะครับทุกคนครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ